ปางเมื่อพระองค์ ปรมพุทธวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมา ทินโพธิบัลลังก์ ขุนมารสหัส สภาหุภา หุวิชาวิชิตคลัง ขีคีริเม คาลประทัง คชเหียมกระหึ่มหาน แสงเสกสารา วุฒประดิษฐ์ กาลคิด จรนราน รุมพลพหล พยุหปาน พระสมุทรทนงมา หวังเพื่อผจญวรมุนินทสุชินนราชา พระปราบพหล พยุหมา รามาเลืองมาลายสูน ด้วยเดชะองค์ พระทศพล สุวิมลละไพบูลย์ ธานาทิธรรม มวิธิกุล ชนะนมมโนตาม ด้วยเดชะสัตจวจนา และนามามิองค์สาม ขอจงนิกรพระสยาม ชัยสิทธิทุกวัน ถึงแม้ จะมี อริวิเศษพระเดชะเทียมมาร ขอไทยผจญ พิชิตพลานอริแมนมุนินทร องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกาเลสมานบ่มีมนมีมองมัว หนึ่งในพระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวคนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วยพระกรุณาดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอ ธกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุขเกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิทจักร สุจรัตวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจหยาบ สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนดน้อม ศีลกล่าวบังคมคุณ สัมพุทธการุณยาภาพนั้นนิรันดร